สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นำเสนอ บ่อปลาขนาดเล็กนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ ทุกท่านที่กำลังต้องการที่จะสร้างบ่อใหม่ นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงปลาและอยากจะมีบ่อเนี่ย คลิปนี้ก็มาดูบ่อที่ผมทำขึ้นมานะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ผิดถูกยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ กรองผมทำเป็นกรองในนะครับ มีสองช่องนะฮะตรงที่เต่า พ่นน้ำอยู่นะฮะกับอีกช่องหนึ่งเนี่ยช่องแรกเนี่ยน้ำจะเข้าทางช่องด้านล่างเนี่ยฮะ ด้านล่างของช่องที่ ผมเลี้ยงไม้น้ำไว้นะฮะ ก็มี พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ แนะนำว่า เลี้ยงไม้น้ำก็ดีนะ เป็นส่วนหนึ่งของ วัสดุกรองไปเลย นะครับ ก็ ดูสวยดีครับ ธรรมชาติดีด้วยนะ น้ำเข้าทางนี้นะครับ น้ำเข้าทางด้านล่างของช่องที่ผมเลี้ยงไม้น้ำนะ แล้วก็จะไปล้นเข้าทางช่องที่จะมีปั๊มน้ำอยู่ตรง ด้านล่างของเต่าที่พ่นน้ำเนี่ยนะครับ ขนาดของบ่อนี้นะครับ 2 เมตรคูณเมตร 10 เซนครับ บ่อนี้นี่ก็ อยู่ไม่ไกลจาก บ่อปลาคราฟผมนะครับ ที่ลงให้ดูหลายคลิปแล้วก่อนหน้านะฮะ ใกล้กันเลยคือจริงๆบ่อปลาคราฟเนี่ยที่อยู่ในนี้เนี่ย ก่อนที่มันตัวเล็กๆอยู่นะฮะ ก็อยู่บ่อนู้นนั่นแหละครับ ให้ดูบรรยากาศ บริเวณรอบๆบ่อนะครับ ตรงนี้คือหน้าบ้านผมเลยนะ หน้าบ้านนะครับประตูหน้าบ้านอยู่ทางนี้ ครับ เข้ามาก็จะจ๊ะเอ๋กับ บ่อปลาผมเลยทางนี้นะฮะอยู่เคียงกันกับ นะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเลย ครับ อันนี้ก็ เป็นจุด นั่งเล่นเช้าๆนะผมจะมานั่งทานกาแฟตรงนี้นะครับ ผ่อนคลายดีนะ ฟังเสียงน้ำตก หลายๆท่านน่าจะชอบ ความสงบแบบนี้นะครับ แนะนำเป็นแนวทางนะครับ เผื่อมีใครสนใจ ที่จะทำอย่างที่บอกนะครับ ก็ไปเป็นแนวได้ครับ นะฮะ ความสุขช่วงโควิดนะครับ ก็คงได้ประมาณนี้ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถูกใจก็ ฝากกดซับกดไลค์ กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ